มาจ้ะมาพี่น้องจ้ามื้อนี้ถือกระติบข้าวโชว์เลยจ้ะมื้อนี้ล่ะเฮ็ดอ่าเพิ่นว่าหยังดีล่ะป่นติบ่ป่นกับซุปละเอ้าเห็ดตะไคร้ใส่ปลาทูค่ะพี่น้องค่ะเห็ดนี่เก็บมาแต่พูนก่อนอ่านช่วงดำนาหรือจังใดนี่ล่ะ ก็อีแม่เก็บแล้วก็ย่างไว้แล้วก็เอาฟิตแข็งไว้ไหมค่ะ นี่ก็มาตำใส่ปลาทู ขั่วหอมบักพริกกระเทียมไหมจ้ะเอ้า แซ่บๆนำกันเด้อค่ะเด้อ อืม ผักลวก ผักกาดดอก หลายแห้ง ละซุปละป่นหมดเลยจ้ะ ถุงใหญ่หนึ่ง กินอาหารบ้านๆค่ะ ตำบ่แหลกนี่ค่ะตำเป็นโคโลเคเลไหมค่ะได้ยำพร้อม อืม อืม บัดนี้ล่ะสิได้อ้วนขึ้นกว่าเก่าอ้วนอยู่แล้วอ้วนอื่นขึ้นอีก กินเมนูเจริญอาหาร ใส่น้ำปลาร้าอีหลานิดหน่อยค่ะ เพราะว่าเราใส่ปลาทูลงไปแล้วเนาะ ปลาทูก็จะมีความเค็มอยู่แล้วนิดนึง ปรุงรสด้วยน้ำปลาร้านิดหน่อย แล้วก็ผงนัวถ้าผู้มักนะพี่น้องส่ำนั้นแหละค่ะ อืม อืม ก้าง อืม แซ่บค่ะ อืม โอ้ กินได้หลายคำอยู่ อิ่มอยู่บัดทีนี้ เหลือเอาเข้าทัปเปอร์แวร์ปิดฝาสนิทเข้าตู้เย็นไว้ เก็บไว้กินได้อีกค่ะแลงนี่ อืม เริ่มแรกแหละว่าจะใส่มาพอกิน แต่ว่ามันไม่สวยไงคะ มันจัดจานบ่ขึ้นนะพี่น้อง ก็เลยเอาใส่ให้มันหมดใหญ่ๆสิล่ะ ได้เห็นสีหน้า รูปร่างของ ป่นเห็ดซุปเห็ดนะพี่น้อง ซุปเห็ดตะไคร้ แซ่บมันหอม หอมเห็ดตะไคร้ถึกกี้ไหมคะ อืม ปิดกล้องเขาค่ะ จัดนำกันได้ค่ะ ว่ามีเห็ดตะไคร้กับซุปเห็ดฟางเห็ดนางฟ้า เห็ดเข็มทองก็ได้เด้อค่ะพี่น้องก็แซ่บคือกัน ใส่ปลาทูนิดหน่อยนะก็แซ่บตัวหนึ่งสิตัวกลางๆนะพี่น้องมันก็จะนัวละมอยไปนำกันนะคะพี่น้องค่ะพบกันคลิปหน้านะคะคลิปนี้ไปแล้วสวัสดีจ้า